สวัสดีค่ะ พี่ป่วยนะคะ วิชุดาศรีมาขจรค่ะ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการสายงานบริหารนะคะ พี่ป่วยก็เคยทำงานอยู่สายงานปฏิบัติการ2นะคะ แล้วก็สายงานปฏิบัติการ3นะคะ ดูแลทั้งด้านของนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงานนะคะ แล้วก็ทางด้านกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดคอมเพล็กซ์นะคะ แล้วก็ท่าเรืออุตสาหกรรมด้วยค่ะ ค่ะสำหรับภารกิจหลักของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ เราก็มีหน้าที่ในการจัดหาที่ดินนะคะ แล้วก็พัฒนาพื้นที่ตั้งเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อให้ผู้ประกอบการมาประกอบกิจการอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็เราก็จะมีระบบสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็บริการต่างๆนะคะ เพื่อให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมนะคะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของอดีตที่ผ่านมานะคะ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยของเราหรือกนอ.เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่จะจัดหาที่ดิน แล้วก็พัฒนาพื้นที่เอง แล้วก็รวมถึงการจัดให้มีระบบสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวกเองด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยเนื่องจากว่าทางด้านเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ภาครัฐเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้สะดวกรวดเร็ว แล้วก็รองรับต่อการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยมีนโยบายนะคะให้ทางด้านการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมานะคะ เป็นนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงานนะคะ เราก็ให้ภาคเอกชนเนี่ยเป็นผู้จัดหาที่ดินนะคะ แล้วก็พัฒนาพื้นที่ต่างๆนะคะเข้ามา แล้วก็มีการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคและสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมจัดให้มีบริการต่างๆด้วยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นการพัฒนาเนี่ยมันก็จะรองรับการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้จนถึงปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมของเราเนี่ยมีจำนวนมากถึง 68 นิคมนะคะ แล้วก็มี 1 ท่าเรืออุตสาหกรรมนะคะ โดยจะเห็นว่าการเติบโตของนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงานเนี่ยมีมากถึง 53 นิคมอุตสาหกรรมนะคะค่ะ ก็ในกรณีที่เรามีนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งกระจายตัวไปตั้งอยู่ตามจังหวัดต่างๆนะคะ เราก็จะมีสำนักงานนิคมไปให้บริการนะคะ หน้าที่หรือว่าเราจะเรียกว่าการบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรม โดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงานเนี่ย ทางด้านกนอ.เนี่ยเราต้องทำงานร่วมกับผู้พัฒนานิคมนะคะ ผู้พัฒนานิคมเนี่ยเป็นเอกชนนะคะ เขาก็มีหน้าที่ในการจัดหาที่ดินนะคะ แล้วก็พัฒนาพื้นที่ มีการก่อสร้างระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณูปโภคสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะสำหรับการนิคมเราเองเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการที่จะกำหนดเป็น Service Level Agreement นะคะ เพื่อที่จะควบคุมการให้บริการของระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะคะเพื่อให้เป็นมาตรฐานนะคะก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่หลักที่สำคัญอันนึงของกนอ.เรานะคะเพื่อผู้ประกอบการจะได้รับบริการที่เป็นมาตรฐานนะคะแล้วก็อันที่สองนะคะทางผู้พัฒนาเนี่ยก็จะมีลูกค้านะคะเข้ามาใช้ที่ดินเป็นผู้ประกอบการหน้าที่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งของการนิคมก็คือว่าเราจะต้องมีการให้บริการ one stop service นะคะให้กับผู้ประกอบการในเรื่องของการอนุมัติอนุญาตเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วนะคะในการประกอบกิจการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุญาตให้ใช้ที่ดินนะคะการอนุญาตก่อสร้างแล้วก็การอนุญาต ให้ประกอบกิจการได้นะคะซึ่งหลังจากที่การนิคมเราได้อนุญาตเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่ในการกำกับดูแลให้เขาปฏิบัติตามกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อมกฎหมายเรื่องความปลอดภัยนะคะกฎหมายเรื่องสารเคมีต่างๆหรือว่าให้ปฏิบัติตามพรบที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ หน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะคือเราร่วมกับผู้พัฒนานะคะในการที่จะให้เขามาตั้งนิคมนะคะแล้วทางเราก็ต้องสนับสนุนช่วยส่งเสริม การขายให้เช่าพื้นที่ด้วยนะคะเพราะว่าท่านประธานกนอ.นะคะคนปัจจุบันท่านยุทธศักดิ์สุภสรนะคะท่านก็ให้นโยบายไว้นะคะว่า เราจะต้องมีการขยายตัวของนิคมอุตสาหกรรมให้มีพื้นที่ที่รองรับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมให้มากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราอาศัยกลไกของการที่ให้นิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงานเนี่ยร่วมด้วยนะคะแล้วก็การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขยายพื้นที่เองด้วยร่วมด้วยเนี่ยนะคะก็จะทำให้พื้นที่เนี่ยมีมากเพิ่มขึ้นรองรับการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่านอกจากเราจะไปสนับสนุนผู้พัฒนานะคะในการช่วยในการดูแลลูกค้าซึ่งเป็นผู้ประกอบการนะคะให้บริการอนุมัติอนุญาตต่างๆมีการ กำกับดูแลนะคะมีการกำกับดูแลทั้งผู้พัฒนาแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะแล้วก็เรายังช่วยทำงานร่วมกับผู้พัฒนานะคะในการ ส่งเสริมการขายนะคะพื้นที่ให้กับผู้ประกอบการที่มีความสนใจที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมนะคะก็เรามีฝ่ายการตลาดนะคะซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสายงานบริหารนี้ด้วยนะคะเราก็จะมีการทำการตลาดเชิงรุกนะคะในการที่จะไปช่วยทางด้านผู้พัฒนาเองเนี่ยในการที่จะดึงดูดลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจากในประเทศและต่างประเทศนะคะได้เข้ามาอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็เราจะมีการส่งเสริมภาพลักษณ์ต่างๆนะคะเราจะมีนวัตกรรมต่างๆนะคะเพราะเรามีกองนวัตกรรมที่อยู่ภายใต้สายงานบริหารด้วยเหมือนกันนะคะที่จะ พยายามที่จะคิดนวัตกรรมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่ตอบรับทางด้านการตลาดนะคะเชิงรุกต่างๆเพื่อให้ ทางด้านผู้พัฒนาเองหรือว่าการนิคมเนี่ยเราได้มีเครื่องมือนะคะในการที่จะใช้ทางด้านการตลาดนะคะค่ะแล้วก็ในเรื่องของการกำกับดูแลอีกอย่างหนึ่งที่เราละเลยไม่ได้ก็คือในเรื่องของการที่จะกำกับดูแลให้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมนะคะได้ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กฎหมายความปลอดภัยนะคะซึ่งผู้ประกอบการที่มาอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะคะเพราะว่า ทางกนอ.เนี่ยเราก็ร่วมกับผู้พัฒนานะคะในการที่จะมีระบบต่างๆเนี่ยไว้รองรับนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนฉุกเฉินซึ่งผู้ประกอบการตรงนี้ก็สามารถตอบโจทย์เขาได้ว่าเขาจะมีเขาเรียกว่ามี buffer อีกชั้นหนึ่งนอกจากว่าที่เขาเนี่ยมีแผนฉุกเฉินของตัวเขาเองแล้วเนี่ยยังมีแผนฉุกเฉินของนิคมอุตสาหกรรมคุมอีกชั้นหนึ่งก่อนด้วยนะคะก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายหลักของนิคมอุตสาหกรรมเรานะคะซึ่งอันนี้เราก็ต้องทำงานร่วมกับทางผู้พัฒนาแล้วก็ทางด้านผู้ประกอบการด้วยนะคะในการที่จะทำงานร่วมกันในการเซตแผนฉุกเฉินตัวนี้ขึ้นมานะคะค่ะขอขยายความนะคะทางด้านนิคมอุตสาหกรรมที่เบื้องต้นพี่ได้เรียนแจ้งไปแล้วเนาะว่าเรามีนิคมอุตสาหกรรม2รูปแบบก็คือนิคมอุตสาหกรรมที่การนิคมเราดำเนินการเองกับนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงานนะคะอันที่จริงเนี่ยเรื่องของการบริหารจัดการนิคมก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะเพราะว่า ภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุมัติอนุญาต การให้บริการ one stop service นะคะการกำกับดูแลโรงงานอุตสาหกรรมนะคะการสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถจะแข่งขันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะมีการให้องค์ความรู้นะคะเรื่องกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็เราก็รับฟังเสียงของลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการด้วยนะคะว่ามีความต้องการที่อยากจะได้ service อะไรเพิ่มขึ้นนะคะการนิคมเราก็จะมาปรับปรุงตรงนี้แต่ที่แตกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของที่ดินนะคะเจ้าของที่ดินเนี่ยทางด้านของการนิคมที่เราดำเนินการเองเนี่ยเราการนิคมเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินเองนะคะเราขายหรือว่าให้เช่าเองนะคะ แล้วก็ส่วนนิคมร่วมเนี่ยทางด้านผู้พัฒนาหรือเอกชนเนี่ยเขาเป็นเจ้าของที่ดินนะคะแล้วเขามาเซ็นสัญญาร่วมดำเนินงานกับการนิคมของเรานะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวนะคะเราก็ช่วย support อย่างที่เรียนแจ้งแล้วว่าเรามีทางด้านฝ่ายตลาดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านสายงาน operation เองเนี่ยเราก็ดำเนินการร่วมกับทางด้านผู้พัฒนานะคะในการที่เราจะทำตัวเป็นเซลล์นะคะร่วมกับทางด้านผู้พัฒนาเลยนะคะเวลามีลูกค้ามาเนี่ยอย่างตัวพี่เองเนี่ยเวลามีลูกค้ามาที่นิคมนะคะเนื่องจากว่าพี่เคยเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่สำนักงานนิคมอมตะซิตี้ชลบุรีนะคะเวลามีลูกค้ามาเยี่ยมชมพื้นที่หรือว่าสนใจพื้นที่เนี่ย พี่ก็จะต้องเป็นหนึ่งในทีมงานที่จะไปรับลูกค้านะคะแล้วก็ไปช่วยในการนำเสนอแล้วก็ไปอธิบายเรื่องของขั้นตอนที่จะมาประกอบกิจการใน นิคมอุตสาหกรรมหรือว่าในประเทศไทยก็ตามนะคะตัวนี้ก็คือเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือว่าระบบสาธารณูปโภคสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็บริการต่างๆเนี่ยทางด้านนิคมที่กนอ.ดำเนินการเองเนี่ย ทางกนอ.เราก็จะมีการให้ outsource นะคะมาดำเนินการนะคะทางบริษัทกัสโก้นะคะแต่ว่าในขณะที่นิคมร่วมเนี่ยทางด้านผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะเป็นคนให้บริการนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผู้ประกอบการทุกคนก็จะได้รับ service ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันเพราะว่าเรามีการกำหนดมาตรฐานคุณภาพการให้บริการระบบสาธารณูปโภคนะคะค่ะการบริหารจัดการนิคมนะคะเราไม่ได้อยู่แค่ผู้พัฒนาหรือว่าผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่นะคะเรายังมี stakeholder ที่อยู่รอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นชุมชนนะคะที่อยู่รอบข้างนะคะแล้วก็ทางด้านหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆนะคะที่เราจะต้องทำงานร่วมนะคะเพราะฉะนั้นในการบริหารจัดการนิคมเนี่ยเราก็ต้องมีความสัมพันธ์กับทางด้านชุมชนนะคะแล้วก็ทางด้านหน่วยงานราชการต่างๆด้วย ในการทำงานเนี่ยเราจะมีโปรเจกต์ต่างๆร่วมกันนะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอันหนึ่งที่สำคัญของการนิคมคือเรามีเรื่องของความยั่งยืนนะคะการดำเนินการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เกิดมาซึ่งอาจจะเป็น สิ่งที่ก่อให้เกิด มลพิษต่างๆหรืออะไรพวกนี้เราก็จะมีวิธีการบำบัดกำจัดอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าทีเนี้ยชุมชนเนี่ยทำยังไงให้อยู่ร่วมกับทางด้านนิคมอุตสาหกรรมได้อย่างผาสุกยั่งยืนนะคะก็คือว่าชุมชนเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะอยู่ในพื้นที่ของเขาได้นะคะแล้วเขาต้องการที่จะมีรายได้เพื่อให้เศรษฐกิจของเขาเนี่ยเติบโตด้วยนะคะก็เพราะฉะนั้นการนิคมเนี่ยนอกจากเราจะเติบโตทางด้านเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเราจะดูแลเศรษฐกิจของประเทศแล้วเนี่ยเรายังต้องมีหน้าที่หนึ่งคือดูแลชุมชนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจด้วยชุมชนด้วยจะต้องเติบโตควบคู่ไปนะคะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะเราจะเติบโตไปข้างหน้าพร้อมๆกันนะคะก็เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นนโยบายหนึ่งของการนิคมเลยเรามีนโยบายด้าน CSR นะคะที่เข้มแข็งมากนะคะก็ตัวนี้ก็คือถ้าถือว่าเป็นหนึ่งในการบริหารจัดการนิคมเลยนะคะที่เราจะต้องดูแลนะคะค่ะทางด้านพี่ก็เลยอยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะว่าในเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยอยากให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสนะคะได้ไปเรียนรู้ในการ อยู่หลายๆที่นะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่อยู่ส่วนกลางก็ได้มีการหมุนเวียนไปอยู่นิคมอุตสาหกรรมน้องๆที่อยู่นิคมอุตสาหกรรมได้มีการหมุนเวียนมาอยู่ทางด้านสำนักงานใหญ่เพราะว่า งานภารกิจของการนิคมเราเนี่ยมันหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นงานของทางด้านที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านวิศวะงานที่เกี่ยวข้องกับด้านบริหารนะคะด้านที่เกี่ยวข้องกับด้านชุมชนสัมพันธ์นะคะซึ่งพี่ก็การันตีได้เลยว่าการที่เราไปอยู่นิคมอุตสาหกรรมไปอยู่หน้างานเนี่ยจะทำให้เราได้เรียนรู้หลากหลายนะคะไม่ว่าถึงแม้เราจะไม่ใช่ field ของวิศวะนะคะแต่ว่าเราก็จะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของระบบการอนุมัติอนุญาตต่างๆนะคะซึ่งอาจจะเป็นระบบการอนุมัติอนุญาตให้ใช้ที่ดินนะคะซึ่งอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนมากมายนะคะสำหรับน้องๆที่อยู่ทางด้านวิศวะเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ไปเรียนรู้ทางด้านการลงชุมชนสัมพันธ์นะคะได้ไปลงพื้นที่นะคะได้ไปคลุกอยู่กับทางด้านท้องถิ่นนะคะแล้วก็ไปทำโปรเจกต์ที่ร่วมกันในการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนรอบข้างนะคะแล้วก็ได้ดูในเรื่องของการบริหารจัดการด้านอื่นๆด้วยนะคะก็อยากจะฝากตรงนี้นะคะว่าเรื่องหลักสำคัญเนี่ยเรื่องการบริหารจัดการนิคมเรื่องนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยถือเป็น core business ของการนิคมนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะได้มี mindset ที่ดีนะคะในการที่จะร่วมกันพัฒนานิคมอุตสาหกรรมให้เติบโตก้าวหน้าไปด้วยกันนะคะองค์กรยั่งยืนได้เราก็ยั่งยืนไปพร้อมกับองค์กรด้วยนะคะฝากทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ